ภาพยนตร์สั้นโคตรพยัคฆ์หยุดแผนล้างโลกนะฮะ อันนี้สำหรับใครที่ยังไม่ดูหรือว่าใครที่คิดถึงนาคอมนะครับ ก็สามารถมาชมภาพยนตร์สั้นตัวนี้ได้เลยนะครับ บอกเลยนะครับว่าหายคิดถึงนาคอมแน่นอนนะใครที่เป็น FC นาคอมเนี่ยบอกเลยว่าห้ามพลาดครับ ที่ผมใส่เพลงสนุกๆเนี่ยก็ไม่อยากให้ทุกคนเครียดแล้วก็ซีเรียสกันนะครับ ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสไว้นะทุกคนสำหรับใครที่หาภาพยนตร์ตัวนี้ไม่เจอนะครับ ก็ลิงก์ใต้คลิปมีนะครับผมจะแปะไว้นะผู้ชม
ไอ้สัตว์ถ้าอยู่นิ่งๆจะยิงให้หัวโยกเลย
กิจกรรมแก๊งมหาภัยทรชนคนปล้นโลกนะครับกลับมาอีกครั้งหรือว่าอีกรอบนะครับก็หมดเขตวันที่ 18 กรกฎาคมนี้นะฮะก็พลาดแล้วก็คือพลาดเลยนะครับครั้งนี้ก็คืออาจจะเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้นะครับแต่ก็ไม่ได้ 100% นะฮะก็ซื้อไว้ก่อนก็ดีนะครับซึ่งหน้าตากิจกรรมของกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะประมาณว่าให้เราสุ่มการลดราคานะครับว่าจะลดกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็ของรางวัลทั้งหมดเนี่ยก็จะมีตามนี้นะครับผมก็มีค่อนข้างจะเยอะแล้วนะฮะกิจกรรมนี้เล่นง่ายๆครับเพียงแค่เราเนี่ยกดคำว่าฟรีตรงนี้นะครับกดเข้าไปปุ๊บมันก็จะสุ่มใช่ไหม พอเราสุ่มได้ปุ๊บเนี่ยสินค้าฝั่งด้านขวาก็จะลดราคา 50% นะครับเราได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็จะลดตามราคาทางซ้ายที่เราได้เปอร์เซ็นต์มานะครับและปุ่ม refresh ตรงนี้นะครับก็คือ re item ฝั่งด้านขวานะครับหรือว่าเปลี่ยนไอเทมฝั่งด้านขวานั่นเองครับเห็นปะแบบนี้แต่พอเราซื้อฝั่งด้านขวาไป1ครั้งนะครับหรือว่าซื้อไอเทมไป1ครั้งนะฮะฝั่งด้านซ้ายก็จะสามารถที่จะกด refresh ใหม่ได้อีกครั้งนะครับก็สลับกันไปนะฮะ กิจกรรมนี้ก็หมดเขตวันที่ 18 กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับพลาดแล้วก็คือพลาดเลยนะ กิจกรรมต่อมาครับก็คือหมดเขตวันที่ 20 กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับก็คือตัวนี้นะฮะสำหรับใครที่รอชุด TJ พวกนี้อยู่นะครับกลับมาในครั้งนี้นี่ก็มาในรูปแบบ Lucky Royale นะครับก็จะเป็นการสุ่มนะฮะ10 เพชร1ครั้ง600 เพชร11 ครั้งนะฮะตู้นี้เนี่ยก็จะมี2รางวัลใหญ่นะครับก็คือ2จุดนี้นะฮะแล้วก็ยังมีโทเค็นอีกตั้งหากนะครับสำหรับใครที่สุ่มไม่ได้นะก็สามารถนำโทเค็นมาแลกในหน้าแลกไอเทมที่นี่ได้เลยนะครับบอกเลยฮะยังไงก็ได้ครับถ้าหากว่ามีการแลกโทเค็นนะครับ เอาละฮะคุณผู้ชมครับคลิปนี้ก็มาในเรื่องของการดัน rank อีกแล้วนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมทำ EP 1 ไปนะครับก็คือวิธีเดินเกมไต่แรงค์ฮีโรอิคง่ายๆโหมดโซโล่นะครับอันนี้ก็เป็นแบบสายฟรีกึ่งสายเติมนะฮะและ EP 2 ก็เช่นกันครับสายฟรีกึ่งสายเติมนะฮะแต่ถ้าถามว่าจะมี EP 3 อีกไหมก็มีนะครับก็จะมี EP 3 แล้วก็มี EP 4 ตามมาอีกด้วยอีกทีนะฮะ แต่คลิปนี้เหมาะสำหรับสายฟรีเน้นๆเลยครับย้ำว่าสายฟรีเน้นๆนะฮะครับเข้าเรื่อง combo skill ตัวละครนะครับตัวแรกนะครับก็คือตัวละครแม็กซิมนะครับชื่อ skill ชื่อว่าจอห์นกินแหลกนะฮะก็เอา skill ตัวละครตัวนี้ไปอีกหนึ่งอันนะครับตัวละครที่2ครับก็คือเอา skill ของตัวละครเคลลี่ไปนั่นเองครับก็คือ Flashing Bullet นะฮะไม่จำเป็นที่จะต้องเอาปลุกพลังไปก็ได้นะครับสำหรับใครที่ไม่มีนะฮะตัวต่อมาก็คือฟอร์ดนะครับ skill ก็จะชื่อว่าปณิธานเหล็กกล้านะฮะก็ skill ตัวละครตัวนี้ไปอีกตามเคยนะครับรวมทั้งหมดก็จะเป็น3 skill นะฮะส่วน skill ที่4เนี่ยก็แล้วแต่ครับยังไงก็ได้ฮะง่ายๆสบายๆครับก็ทั้ง3 skill เนี่ยก็เป็นสายฟรีเน้นๆเลยนะฮะต่อมามันเรื่อง item ฮะเรื่อง item เนี่ยก็เอากองไฟไปนะครับกันเวลาที่แบบว่าเราไม่มียาอะไรอย่างงี้นะครับเผื่อไว้เผื่อตายอะไรอย่างงี้ต่อมาก็ item เสริมครับก็เอาอะไรก็ได้นะใน4ตัวนี้ครับแต่ว่าผมแนะนำเป็นเรดาร์นะครับมันจะได้รู้ว่ามีคนหรือไม่มีคนครับในเวลาที่เราโดดจากเครื่องนะต่อมาเรื่องคู่หูครับก็แล้วแต่ชอบนะเอาตัวไหนมาก็ได้นะครับคลิปนี้เหมาะสำหรับสายเดินเกมนะครับผมจะได้เก่งๆในเรื่องของการเดินเกมเนาะหรือว่าเก่งๆในเรื่องของการที่แบบว่าหามุมหาตำแหน่งอะไรอย่างนี้นะครับขั้นตอนที่1วิธีดัน rank ไป heroic ครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือการที่แบบว่าเลือกที่ลงใช่ไหมฮะซึ่งการเดินเกมครั้งนี้เนี่ยก็แนะนำให้ลงหอดาวสุสานสนามยิงเป้าอู่เรือริมเขื่อนโรงสีเคราตันเคปทาวน์เกาะแก้วโรงไฟฟ้าหมู่บ้านริมน้ำโรงเก็บเครื่องบินเอาง่ายๆนะคุณผู้ชมก็คือลงตรงไหนก็ได้ที่แบบว่าช่วงแบบขอบๆแบบอะไรเงี้ยง่ายแค่นั้นเองสักว่าได้ที่ลงแล้วเนี่ยก็ง่ายๆครับลงในที่ที่แบบว่าไม่มีคนอะไรอย่างงี้นะฮะมันจะดูแบบเล่นง่ายขึ้นไม่ต้องรนไม่ต้องกลัวแต้มลบนะครับ แม่อย่างว่าฮะแนะนำให้เอาเรดาร์มานะครับขั้นตอนที่2ครับก็คือการเก็บอาวุธและเก็บกล่องยาอย่างน้อย 8-15 กล่องนะครับก็ฟาร์มอะไรให้เรียบร้อยอย่างที่ว่าเลยนะฮะแต่ก็ขอย้ำว่าหลีกเลี่ยงการปะทะหรือว่าหลีกเลี่ยงการ PVP หรือว่าหลีกเลี่ยงการต่อสู้นั่นเองครับแหมพูดละเอียดเลยผมก็อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยให้โฟกัสไปทางด้านเก็บกล่องยานะครับเพราะว่าพวกกระสุน AMG AR อะไรพวกนี้ก็ไม่ต้องโฟกัสนะครับก็เน้นไปทางด้านฟาร์มยานะฮะ ขั้นตอนที่3ครับก็คือหาจุดแคมป์รอวงที่2ในช่วงที่วงที่3กำลังจะมานะครับหวังว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะหลีกเลี่ยงการต่อสู้หรือว่าการ PVP นะครับได้ถึงจุดๆนี้นะฮะหวังว่าจะรอดกันนะครับก็แคมป์รอให้วงที่2ขึ้นมาแบบนี้นะครับปั๊บแบบนี้นะฮะและถ้าหากว่าคุณผู้ชมเนี่ยยาน้อยอะไรเงี้ยคุณผู้ชมก็สามารถไปหาฟาร์มได้เลยครับในระหว่างที่เราอยู่นอกวงนะฮะคุณผู้ชมก็สามารถวิ่งไล่ฟาร์มได้เลยนะคุณผู้ชมยาน้อยกระสุนน้อยอยากเปลี่ยนปืนอะไรก็สามารถวิ่งฟาร์มได้เลยนะในระหว่างที่เราอยู่นอกวงที่1และนอกวงที่2นะครับขั้นตอนที่4ครับก็คือการเริ่มวิ่งเข้าวงนะครับในช่วงวงที่3กำลังจะมานะฮะเมื่อมีตัวหนังสือขึ้นมาคำว่าเขตปลอดภัยลดลงนะครับหรือว่าวงที่2มาแล้วแต่ว่าวงเนี่ยกำลังบีบนะครับก็เริ่มที่จะวิ่งเข้าวงได้เลยนะคุณผู้ชมผมคิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยไม่น่าจะงงกันนะถ้างงก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะฮะผมก็จะได้ทำเป็นตีคลิปนะครับให้มันละเอียดมากกว่าเดิมนะฮะนี่ฮะวิ่งกันตามวงเลยนะครับเห็นกันชัดๆเลยฮะพอเราเข้าวงได้แล้วเนี่ยก็แสดงว่าวงที่3เนี่ยก็ต้องปรากฏแล้วนะครับ ขั้นตอนที่ 5 คือขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือเข้าวงที่ 3 ทันทีนะฮะคุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถวิ่งเข้าวงได้เลยนะถ้าหากว่าคุณผู้ชมมีรถเนี่ยก็แนะนำให้ใช้รถเลยนะครับคุณผู้ชมจะได้หลีกเลี่ยงการปะทะเนาะจะได้ยึด position ได้เร็วกว่าฝั่งตรงข้ามนะครับก็แนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยวิ่งเข้าวงที่ 3 ได้เลยนะครับเพราะว่าวงที่ 3 ตอนที่วงบีบเนี่ยบอกเลยว่าวงค่อนข้างจะเจ็บนะฮะแล้ววงมันก็วิ่งเร็วด้วยนะคุณผู้ชมบอกเลยว่าต้องวิ่งให้ทันนะครับเพราะว่าวงที่3เนี่ยวิ่งเร็วมากฮะถ้าหากว่ามีรถเนี่ยก็คือดีนะฮะอันนี้ผมก็ทำตัวอย่างที่แบบว่าไม่มีรถนะครับเผื่อคุณผู้ชมบางท่านเนี่ยหารถไม่เจอเนาะนี่ครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะวงที่ 4 มาคือวงโคตรเจ็บเลยครับบอกเลยว่าถ้าคุณมีฟอร์ดเวล5เวล6เนี่ยก็ถือว่าช่วยคุณได้เยอะเลยนะครับเข้ากองไฟมาด้วยเนี่ยก็ถือว่าดีนะฮะแต่ว่ารอบนี้ผมไม่ได้เอามานะเผื่อผู้ชมไม่มีนะครับผมเลยทำเป็นตัวอย่างไว้นะฮะทีนี้ก็เอาชีวิตให้รอดนะครับเพื่อที่จะเก็บอันดับเก็บแต้มต่อไปนะครับก็คือการดัน rank ไปแรงแดงหรือว่าแรงฮีโรอิกนะฮะ การเดินเกมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากว่าสงสัยอะไร งงตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมอาจจะเอากลับมาแก้ไขแล้วก็ทำเป็นอีกคลิปนึงให้มันละเอียดมากกว่าเดิมนะฮะ ตามเคยครับ เอาชีวิตให้รอดนะฮะ เอาละคลิปต่อไปนี้เป็นคลิปไทม์ไลน์นะครับจาก rank Diamond 3ขึ้น Heroic นะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะว่าผมเนี่ยไม่ถึง rank แดงแล้วมาสอนอะไรเงี้ยส่วนเรื่องการเดินเกมเนี่ยเป็นเหมือนกันหมดทุกเกมนะครับเดี๋ยวไปชมไทม์ไลน์กันนะฮะ